สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ คุณครูจะอธิบายใบงานที่ ยี่สิบสอง เรื่องความร้อนกับการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะคะ คำชี้แจงจงตอบคำถามให้ถูกต้องนะคะ ซึ่งมันจะมีทั้งหมด เก้า ข้อนะคะ คุณครูจะ อธิบายให้ข้อ เจ็ด แปด และ เก้า นะคะ ส่วนข้อที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ ให้นักเรียนนะคะ ศึกษาหาคำตอบได้จากคลิปวิดีโอที่คุณครูแนบให้นะคะ มาเริ่มกันที่ข้อ เจ็ด นะคะ ความร้อนจำเพาะของน้ำมีค่า สี่จุดหนึ่งแปด จูลต่อกรัมมีความหมายว่าอย่างไร คำตอบก็คือ แปลว่าเราจะต้องใช้ปริมาณความร้อน สี่จุดหนึ่งแปด จูลในการทำให้น้ำ หนึ่ง กรัม มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้น หนึ่ง องศาเซลเซียส ต่อไปไปดูข้อที่ แปด นะคะ ถ้าสสารสองชนิดมีมวลเท่ากัน สูญเสียความร้อนในปริมาณที่เท่ากัน อุณหภูมิที่เปลี่ยนไปของสารนั้นๆ จะแตกต่างกันหรือไม่ อย่างไร ตอบ อุณหภูมิที่เปลี่ยนไปของสารทั้งสองนี้จะไม่เท่ากัน เพราะสารแต่ละชนิดจะมีความร้อนจำเพาะไม่เท่ากันนั่นเองนะคะ และข้อ เก้า แก้วสองใบบรรจุน้ำร้อนอุณหภูมิ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียสเท่ากัน ใบแรกบรรจุน้ำ มวล หนึ่งร้อย กรัม ใบที่สองบรรจุน้ำมวล สองร้อย กรัม ตั้งทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลา ยี่สิบ นาที การเปลี่ยนแปลงของน้ำในแก้วทั้งสองใบจะเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร ตอบการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของน้ำทั้งสองแก้วจะไม่เท่ากัน เนื่องจากมีมวลต่างกัน โดยแก้วที่มีมวลน้ำมากจะใช้ความร้อนมากในการเปลี่ยนอุณหภูมิ ทำให้อุณหภูมิเย็นลงช้ากว่าแก้วที่มีมวลน้ำน้อยนั่นเองค่ะ นักเรียนที่เข้ามาฟังคำอธิบายและดูเฉลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และปลูกตะไคร้ให้ด้วยค่ะ เฮ้ย ซับสไครบ์ให้คุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ